สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐี วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องพิชิตความสำเร็จด้วยพลังแห่งความรักและศรัทธาในตัวเอง เคล็ดลับหนึ่งของเศรษฐีนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จได้เนี่ย เพราะเขามีความรักและศรัทธาในตัวเอง ถึงแม้ว่าเราทุกคนเนี่ยจะไม่ได้ perfect ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง แต่เขาก็มีความรักและศรัทธาในตัวเองครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะมองถึงจุดอ่อนข้อบกพร่องของตัวเองอยู่เสมอ และมักจะกล่าวโทษคนรอบข้าง ว่าอาจจะเป็นที่พ่อแม่หรือคนรอบข้างเราทำให้เราได้ข้อบกพร่องหรือนิสัยนี้มาครับ แต่ความคิดแบบนี้ครับนอกจากจะทำให้เราเนี่ยด้อยค่าและหดหู่ลงนะครับ ยังไม่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จอีกด้วยครับ อันที่จริงครับแม้ว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีข้อบกพร่องของตัวเองทั้งนั้น ไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบครับ ทุกๆคนมีความบกพร่องและจุดอ่อนของตัวเองทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดคุณมีความรักและศรัทธาในตัวเองมากพอ คุณก็จะสามารถเอาชนะข้อบกพร่องที่อยู่ในตัวของคุณได้ครับ ยกตัวอย่างชายผู้นี้ครับ ซึ่งเขาเกิดมาเพราะความพิการไม่มีแขนทั้งสองข้าง และขาข้างหนึ่งของเขาครับ มีแค่เท้าออกมา พอให้เขายืนได้เท่านั้นเอง แต่นิกครับเขาไม่เคยโทษพ่อแม่เขา เขาไม่เคยโทษโชคชะตาของเขาครับ เขากลับมองว่ายังโชคดีที่เขายังสามารถมีขาข้างหนึ่ง แล้วก็ยังสามารถพูดคุยรู้เรื่องนะครับ เขาโฟกัสในสิ่งที่เขามีและมองข้ามจุดบกพร่องของเขา เขาคิดว่าเขาเป็นคนมีค่า และเขาโชคดีที่ได้เกิดมาในโลกนี้ครับ ด้วยความรักและศรัทธาในตัวเขาเองครับ นิกสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแทบจะเหมือนคนปกติ เขามีภรรยาและมีลูกสองคน เขากลับกลายเป็นเจ้าของกิจการครับ และเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนทั่วโลก จนมีชื่อเสียง แม้ว่าเขาจะเป็นคนพิการ สุดท้ายนะครับ ทุกๆคนครับย่อมมีข้อบกพร่อง แต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสข้อบกพร่องของคุณ มันจะทำให้คุณครับรู้สึกไร้ค่า และไม่สามารถปลดปล่อยพลังงาน และความสามารถที่คุณมีอยู่ได้ จงโฟกัสในสิ่งที่คุณมีอยู่ รักและศรัทธาในตัวเองครับ แล้วก็ดึงคุณค่าที่คุณมีครับ แบ่งปันให้กับทุกๆคนให้เขาได้เจอ เพียงคุณมีความรักและศรัทธาในตัวเอง คุณก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง และประสบความสำเร็จได้เหมือนเศรษฐีและคนสำเร็จทั่วโลกครับ จำไว้นะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบครับ ถึงจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ จงยอมรับในข้อบกพร่องที่คุณมี แล้วก็รักศรัทธาในตัวเองครับ คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนคนอื่นเช่นเดียวกันครับ ถ้าใครชอบแนวคิดดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Millionaire Podcast นะครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ สำหรับท่านที่มีความเห็นต่างๆยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ แล้วเจอกันในพอดแคสต์หน้าครับ กับ Millionaire Podcast ช่องหมอแจ๊คกี้มีคำตอบ สวัสดีครับ